มากับใครเนี่ย
นั่งคนเดียวไง
สอนเก่งว่ายน้ำด้วยนะน้องไมค์
ไม่เอาพ่อมา
ไปว่ายดีๆลอยตัวตีขา แล้วไมค์อ่ะว่ายเป็นเปล่า ว่ายให้ดูหน่อย เร็ว ว่ายไปหาพี่เก่งเลยสอนพี่เก่งด้วย
เหนื่อย เป็นปลา